ตามต่อภารกิจท่านนายกนะคะ เมื่อวานนี้ไปหลายที่ค่ะหนึ่งในนั้นนะคะท่านก็ไปขึ้นเวทีแพทยสภา 2568 ปาฐกถาธรรมาภิบาลทางการแพทย์ และท่านก็ย้ำด้วยบอกว่าฟอกไตฟรีทั้งหมดต้องกลับมา แล้วก็บอกว่าระบบสุขภาพไทยต้องตั้งอยู่บนความยั่งยืนนะคะ นี่เป็นภาพบรรยากาศของงานค่ะเมื่อวานนี้
อะไรที่ให้แล้วเอาคืนไม่ได้ อะไรที่ให้ประชาชนแล้วไม่สามารถเอาคืนได้ มันเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งบอกฟอกไตเนี่ยจะกลับไปจะจากฟอกฟรีหมด ในสมัยผมก็จะเอากลับไป ฟอกฟรีเฉพาะ เข้าหน้าท้องแต่เข้าทางแขนเนี่ยไม่ให้ฟรีตายเลยครับ ถ้าเราไปดึงกลับมา ผมก็ต้องบอกทางท่านรัฐมนตรีว่ายังไงต้อง reinstall นี่ policy นี้กลับไป ต้องฟอกไตฟรี คนไทยต้องรักษาฟรีทุกโรค อันนี้มันเป็น mission มันเป็นเป้าหมายของเรา แล้วผมเชื่อว่าท่านรัฐมนตรีก็คงเห็นสภาพแล้วถ้าไปดึงตรงนี้กลับมาเนี่ยนะครับ คนไทยจะประสบความลำบากอีกมหาศาล ค่ารถค่ารา นะเฉลี่ยครั้งละ1,500 บาท อาทิตย์ละ2 ครั้งเดือนละ8 ครั้ง ลูกหลานทำมาหากินเท่าไหร่ก็ต้องมารักษา คนที่บ้านหมด ซึ่งเราปล่อยให้มันเกิดเหตุเช่นนั้นไม่ได้
นี่ค่ะ เรื่องของการฟอกไตฟรีนะคะก็ได้มอบให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจัดการก็ยืนยันจะนำกลับมาแน่นอนนะคะ